ยังแข็งแรงอยู่ค่ะ สิ่งที่ ต้องระวังเลยอะค่ะในสิ่งที่เราเอ่อจะต้องระวังในปีนี้ก็คือการที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของ ความการประสบความสำเร็จการไปต่างประเทศอะค่ะปีนี้อาจจะยังไม่ใช่ปีของเขานะคะแต่ถามว่ามีความสำเร็จไหมคือมีค่ะแต่ว่ามันต้องฝ่าฟันนะคะ โดยที่ถ้าดูจากหน้าไพ่อะค่ะก็จะหมายถึงความสำเร็จเนี่ยที่เกี่ยวข้องเนี่ยค่ะจะเป็นการเกี่ยวข้องซึ่งเกี่ยวกับต่างประเทศซึ่งถ้าเราดูมาลิงก์กับเรื่องงานของเขาอะค่ะอาจจะมีสิ่งใหม่ๆอะค่ะที่เขาอาจจะไม่เคยทำเขาจะได้เริ่มทำหรือลองทำ
อยู่ มาคนเดียวทำไม
นะคะหรือว่าจะเป็นธุรกิจอะไรที่
เรียนอยู่
ทำกับครอบครัวก็ได้ค่ะที่เกิดขึ้นมาใหม่
ไม่ได้ไปไกลเป้ย
มันก็จะมาเอ่อเกี่ยวข้องกับในส่วนของความสำเร็จของเขาตรงนี้ด้วยนะคะ
อืม เออไม่น่าเรียนอยู่
แล้วก็ในส่วนไพ่ของความสำเร็จเนี่ยคือไพ่ที่ขึ้นนะคะก็จะต้องบอกท่านนะว่าเออ น่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องในส่วนของเกี่ยวกับ Six Sense ด้วยนะคะแล้วก็อาจจะมีผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องแต่บังเอิญว่ามีกาลีมาลงต้องให้เรามาระวังค่ะว่าผู้ใหญ่ที่เคยสนับสนุนเราอาจจะนำปัญหาหรือทำความยุ่งยากอะไรอะค่ะมาให้เราก็ให้เราระมัดระวังเรื่องนี้นะคะ
แม่ทำอะไรหรือเปล่า
ในส่วนของเรื่องเด่นสำหรับปีนี้ของเจ้าชะตาเลยค่ะจะเป็นเกี่ยวกับคู่หุ้นคู่สัญญาแต่ถ้าเรามองในช่วงสามเดือนนี้ค่ะจากหน้าไพ่เนี่ยก็คือบอกกับเราว่าเฮ้ยให้เราอะลองพิจารณาตัวเองหรือว่าสิ่งที่เราเจอสิ่งที่เราพบอยู่อะค่ะมันเป็นยังไงให้เราลองใช้ความคิดของเราอะค่ะอยู่กับตัวเองพิจารณาตัวเองนะคะแต่ถ้าถามว่าเรื่องคู่เป็นยังไงก็อาจจะต้องบอกว่าเอออาจจะต้องทำใจถ้ามีคู่อยู่แล้วก็ต้องทำใจนิดนึงถ้าจะแก้เคล็ดก็คืออาจจะแยกกันอยู่ ให้ทำความรู้จักกับตัวเองมากขึ้นแต่ถ้าคนยังไม่มีคู่ช่วงปีช่วงสามเดือนนี้ก็บอกเลยว่าอาจคนที่เข้ามาอาจจะไม่ใช่คู่แท้ของเราค่ะก็ให้ทำใจไว้นะคะ
ย้ำจังนะ
โอเคค่ะถัดมานะคะ